ประสบการณ์มากกว่าสิบปีครับ สำหรับเจ้า L สามสี่ศูนย์แปด นะฮะ รุ่นนี้นะครับ โอ้น้ำไหลครับเดี๋ยวสิเป็นน้ำออกดอกปั้นแล้วก่อน หลังจากที่ได้แช่เขาไว้ สามสี่ มื้อแล้วนะครับ ไปกำลังมองหามือสองอยู่นะครับรุ่นนี้ นะครับก็มีการสอบเล็กน้อย โซ่ก็ จอบมนไว้ครับ วานเข่าหน้าตมนะครับมื้อนี้ อึ๊บ อ่า ไปครับ เดี๋ยวพาไปดู ข้าว ที่เรากำลังหว่านกัน แบบนี้นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับแปดโมงเช้าครับพี่น้องครับบรรยากาศครึมๆมื้อนี้ นะฮะฝนก็คือสิตกแล้วหลังจากที่เมื่อคืนนี้ โอ้โหถล่มทลายเลยครับฝนฟ้ามาแห้งขนาด นะครับเมื่อคืนนี้ครับ ว่า
เดินตามเท้าหมาใหญ่หรือหมาน้อยกระโดด กระโดดที่แต่มันจะมีมดหลบน้ำกระโดด โดน โดน โดนโดน ห้ามโดนห้ามโดนห้ามโดน
ฟันแล้วโอ้ย นี่คือว่านแล้วนะครับเนาะเมื่อคืนก็ฝนลงมาเลย นะครับ เป็นบรรยากาศภาพโดยรวมเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้อง จบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ นะครับให้กับช่องเกษตรร้อยเก้า ฟรีสไตล์กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ